คุณนุชรีวิวรถสวยอีกแล้วเหรอครับวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้เป็นตัว X Series ค่ะนะ คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ MT ดีเซลค่ะ
คันนี้ขายราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ขายเพียง สามแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่ครับ
คันนี้ผ่อนสบายๆนะคะ อยู่ที่ เจ็ด ปีนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพันสองร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะ แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยค่ะ
ครับ คันนี้เงื่อนไขฟรีดาวน์ไหมครับ
คันนี้ฟรีดาวน์ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำออกรถศูนย์บาทกันไปเลยค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ นี่นะครับนำชมภายนอกก่อนนะครับ จัดทรงมาสวยๆเลยนะ D-Max นะครับ X Series นะครับ ปี สองพันสิบสอง เป็น แอล เอ็กซ์ Speed นะครับ นี่นะครับ คันนี้สวยมากนะครับ ใส่แม็กสวยนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ แม็กขอบ สิบแปด นะครับ ล้อสวยๆกันไปเลย จัดทรงสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ของ Isuzu นะครับ คันนี้รับรองมีมาไม่บ่อยราคาไม่แพงมากนะครับ คันนี้รับรองซื้อไปใช้นี่สวยๆเลยนะครับ รถสภาพดีนะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนนะครับ คันนี้นะครับ ออปชั่นพิเศษนะครับ นี่จะมีคิ้วนะครับ โครเมียมนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ นี่นะครับ สเกิร์ตรอบคันนี่นำชมเลย นำเสนอ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ นี่นะครับ สวยมาก มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ คันนี้ นี่สเกิร์ตรอบคันนะครับ นี่นะครับ สติ๊กเกอร์ Speed นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวหนังสือ เอส แอล เอ็กซ์ สีแดงนะครับ มีคิ้วโครเมียมด้านข้างนะครับ นี่ คันนี้พิเศษตัวแต่งมาจากโรงงานนะ ไม่ต้องแต่งเพิ่ม นี่นะครับ มีสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นคิ้วโครเมียมนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับคาดนี่นะครับ S Series ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนำชมภายในกันนะครับ นี่นะครับ X Series รุ่นพิเศษภายในนี้นะครับ จะเป็นหุ้มหนังนะครับ ตัวเอ่อพลาสติกนี่จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้มี central lock นะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ คิ้วสีเงินนี่นะครับ โลโก้อีซูแดงนะครับ นี่นะครับ ข้างในพลาสติก ช่องแอร์เป็นสีเงินนี่นะครับ มีเครื่องเสียงนะครับ คันนี้ไมล์เพียงแค่หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันโลเท่านั้นนะครับอ๋อแสนเก้าครับแสนเก้าหมื่นแปดพันโลครับ ขอโทษครับ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีแดงดำนะครับ ตัดกันสวยมาก อ่า ออปชั่นพิเศษคันนี้มีเครื่องเสียงมาแล้วนะ รถคันใดที่หาเครื่องเสียงอยู่นะครับ แน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ power สองตัว แอมหลอดนะครับ ซับเบสดอกใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ซับเบสดอกใหญ่ๆ แต่อันนี้แจ้งก่อนนะครับ เครื่องเสียงลูกค้าต้องไปไล่สายเองนะครับ เพราะว่าเขารื้อมารื้อสายมานะครับ โอเค นี่นะครับ มีปลีพร้อมนะครับ เครื่องเสียงติดนะ แต่ต้องไปไล่สายเอานิดหน่อยนะครับ คือทางเต็นท์เราจะไม่ไล่นะครับ ถ้ามีเรารื้อออกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะนำชมนี่นะครับ อ่ามีแม็กแม็ก liner ด้วยนะครับ เดี๋ยวนำชมภายในด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ เป็นหุ้มหนังนะครับ นี่เลย นี่ภายในสวยๆนะ ตัวนี้เป็นตัว Speed นะครับ อ่า ลืมบอกคันนี้เป็นภายในดำนะครับ หลังคาสีดำนะ ดำดุดันสปอร์ตเต็มตัวนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเครื่องกันบ้างนะครับ นี่เลย คันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ เดินท่อข้ามใหม่นะครับ ท่อข้ามเป็นสแตนเลสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ รถเดิมๆนะครับ เดิมๆโรงงานเลยโอเค เดี๋ยวจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับโอเค นี่นะครับ นี่นะครับ เครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆนะครับ น้ำไม่มีดันควันไม่มีไหลนะครับ โอเคครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ หารถดีๆใช้นะ รุ่นพิเศษ รถยอดฮิตนะครับ หาไม่ยากนะครับ รุ่นนี้หายากมากนะนะครับ เดี๋ยวทางเอ่อเต็นท์เรานะครับ อ่าคันนี้มีอ่าไฟเลี้ยวไฟไฟเลี้ยวข้างด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นโครเมียมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอ่าจะสอบถามคุณนุชหน่อยนะครับ คุณนุชคันนี้
ค่ะ
อ่าออกรถศูนย์บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คันนี้ออกรถศูนย์บาทค่ะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำกันไปเลยค่ะ
ครับอ่าไม่มีประวัติผ่อนนี่อ่าฟรีดาวน์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ แล้วอ่าลูกค้าอ่าสนใจอยากออกรถอาชีพอะไรออกรถได้บ้างครับ
อ่าไม่ว่าจะอาชีพรับเหมาผู้รับเหมารายย่อยนะคะ ขับวินมอไซค์ขับแก๊ปนะคะ อาชีพค้าขายตลาดนัดตลาดเวียนนะคะ พนักงานอยู่ห้างร้านเล็กๆก็ได้ค่ะ ช่วยดันได้ค่ะ
ไม่มีสลิปเงินเดือนออกได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วยดันได้ค่ะ
ครับ อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมครับ
ออกได้แน่นอนค่ะ จองออนไลน์เซ็นสัญญาทั่วไทยกันไปเลยค่ะ
ครับอ่าแล้วถ้าเผื่ออ่าคันนี้ลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อยู่บ้านเช่าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ
ครับ ไม่ต้องอยู่บ้านตัวเองก็อ่าไม่ต้องค้ำได้ คันนี้ส่งรถให้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ส่งได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้เซ็นออนไลน์ส่งได้ทั่วไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอ่าอ่าอ่าลูกค้าสอบถามมาว่าถ้าเผื่อสนใจมาดูรถที่เต็นท์นี่เต็นท์อยู่ที่ไหนครับ
เต็นท์รถนะคะของเราอยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบ แยก สี่ ค่ะ
ครับ โอเคครับ ท่านใดที่สนใจหารถดีๆใช้นะครับ ก็ต้องรีบหน่อยนะ รถดีๆอยู่ไม่นานนะครับ
ค่ะ
โอเคครับอ่าฝากถึงลูกค้าด้วยครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอย่ารอช้านะคะ รถนะคะ ที่นี่ฟรีดาวน์นะคะ ราคาถูกนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ต้อง เค เอ็น ซี รถบ้านสวยค่ะ
รถดีฟรีดาวน์นะครับ เค เอ็น ซี รถบ้านสวยขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจเจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ